ครับสวัสดี FC อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้เรากลับมาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับคลิปนี้นำเสนอ 2 ประเด็นครับ เรื่องแรกเป็นฟุตบอลสเปนนะครับ เปลี่ยนโหมดมานิดนึงเพราะว่ามันมีประเด็นของบาร์เซโลนาที่น่าสนใจมากหลังจากที่ผลการแข่งขันของพวกเขาในเกมล่าสุดไม่ได้เป็นใจเลยนะครับทำได้เพียงแค่เสมอด้วยนะครับและทำให้มีโอกาสที่บาร์ซ่าจะชวดแชมป์ลาลิกาสเปนในปีนี้นะครับและแน่นอนครับผมก็อยากจะมีคติประจำใจฝากไปถึงแฟนบอลเจ้าบุญทุ่มว่าอยู่ให้เป็นเย็นให้พอและรอให้ได้ทำไมต้องเป็นแบบนั้นเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันนะครับและเรื่องที่2ครับเกี่ยวกับสเปอร์นะครับตอนนี้ ไก่ตัวนี้ไก่ได้ทองเนี่ยกำลังเลือกนายอยู่ครับว่าจะเอาใครดี เดี๋ยวมีข่าวคนนู้นคนนี้คนนั้นมั่วไปหมดเลยนะครับเป็นไก่จอมเจ้าชู้เลยทีเดียวสำหรับในตอนนี้นะแต่มันมีอยู่คนเดียวในใจผมนะครับว่าถ้าเป็นกุนซือคนนี้คุมสเปอร์ในปีหน้า แล้วขุมกำลังเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนไปมากมายขนาดนั้น มันมีโอกาสนะครับที่พรีเมียร์ลีกจะสั่นสะเทือนได้เลยนะครับจะเป็นใครเดี๋ยวเรามาว่ากันในคลิปนี้นะครับแต่ว่าฟังจบแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เหมือนเช่นเคยนะครับใครที่ไม่เคยกด subscribe ติดกระดิ่งให้กับช่องทางนี้อย่าลืมช่วยกันกด sub ด้วยนะครับไปกด see first เพื่อเห็นก่อนและติดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับยังไงก็ช่วยกัน support อีกากันอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าที่นี่อีกา Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ เริ่มกันนะครับเรื่องของบาร์เซโลนาครับ ใครเป็นแฟนบาร์ซ่าบ้างครับในอีกา Channel แสดงตัวหน่อยครับผมเห็นใจคุณมากเลย เกมที่ควรชนะดันไม่ชนะ เกมที่ไม่ควรแพ้ ดันมีหลายเกมที่เกิดขึ้น แล้วในเกมเมื่อคืนนี้เมื่อมองจาก ขุมกำลัง มองจากตัวกุนซือมองจากภาพรวมคุณภาพตัวนักเตะต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นฟุตบอล บาร์เซโลนาเหนือกว่าค้างคาวน้อยเลบันเต้ครับ เหนือกว่าพอสมควรเลยแต่กลับกลายเป็นว่าพวกเขาไม่สามารถชนะเลบันเต้ได้ซะอย่างนั้นครับในเกมที่สำคัญมากๆและโปรแกรมการแข่งขันก็เบากว่าใครเพื่อนด้วยเกมเมื่อคืนนี้นะครับบาร์ซ่าเจอกับเลบันเต้ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะกุม2คะแนนและอยู่ในมือหลังจากที่จบครึ่งแรกเพราะว่า นำเลบันเต้ไปถึง 2-0 ทุกคนครับ 2-0 เนี่ยมันคิดถึงในเรื่องของ3แต้มได้เลย ประคองตัวเองดีๆอย่าพลาดง่ายๆ เสียประตูยากๆยิงสักนิดนึงให้เป็น 3-0 เนี่ยมันก็โอเคแล้วจบเลยครับแต่ผลปรากฏว่า โดนตีเสมอครับ และก็เสมอ 3-3 ครับ จากที่จะกุม 3 คะแนนอยู่ในมือแล้วเนี่ย ปล่อยให้มันหลุดลอยไปต่อหน้าต่อตาครับ 2 คะแนนได้ยังไง การเก็บเพียงแค่ 1 คะแนนของบาร์ซ่าในครั้งนี้ ถือว่าเสียหายนะครับ เพราะว่าพวกเขาอดปาดหน้าทางด้านของแอตเลติโกมาดริดขึ้นไปเป็นจ่าฝูงชั่วคราวแบบน่าเสียดายอีกครั้งหนึ่งครับ เป็นอีกครั้งครับที่บาร์ซ่าทำผลงานได้น่าผิดหวัง แฟนๆนี่ส่ายหัวเลยครับ แล้วก็ต่างคิดกันในหัวว่ามันจบแล้ว มันจบแล้วครับเจ้านาย ไม่ได้แชมป์แล้วครับลาลิกาสเปน เพราะตอนนี้คือ นอกจากไม่สามารถหยิบยืดความกดดันไปยังตราหมีได้ ตราหมีกลับกลายเป็นว่ากลุ่มชะตาอยู่ในมือแบบเต็มๆแล้วครับ เพราะว่าตราหมีมี 77 คะแนน ลงเล่นไป 35 บาร์เซโลนามี 76 ลงเล่นไป 36 และเรอัลมาดริดมี 75 ลงเล่นไป 35 ครับ ตอนนี้บาร์ซ่าก็คงจะได้แต่ แช่งให้ทีมอื่นๆ แพ้ในเกมต่อๆไป ถึงจะมีหวังในการที่จะได้แชมป์ลาลิกาสเปน ไม่น่าเชื่อแต่ก็ต้องเชื่อว่าบาร์ซ่า ทิ้งโอกาสหลุดลอยอย่างน่าเสียดาย ไม่แปลกถ้าหากว่าจะมีแฟนบอลเจ้าบุญทุ่มหลายคน ต่างคิดว่า หมดยุคทีมรักกูแล้ว ไม่มีละความยิ่งใหญ่ของบาร์เซโลนาที่เคยมีมา อันนี้เราเข้าใจได้ครับว่า แฟนบอลเจ้าบุญทุ่ม ต้องโอดครวญกับผลงานการแข่งขันที่ มันไม่ควรครับ แต่ถามว่าหมดยุคเลยหรือไม่ มันพูดแบบนั้นไม่ได้เต็มปากครับ ถ้าหมดยุคจริงนะ บาร์ซ่าต้องไม่ได้ลุ้นแชมป์เหมือนในทุกวันนี้ครับ ต้องเป็นบาร์ซ่าที่ กระเสือกกระสนอยู่แถวๆกลางตารางแบบนั้น ห่างไกลจากการลุ้นแชมป์แบบนั้นครับ แต่นี่คุณยังมีลุ้นอยู่ไงครับ แต่มันพลาดในเกมให้คุณพลาด อย่างเลบันเต้แบบเนี้ยคุณนำ 2-0 แต่คุณไม่ควรเสมอ หรือคุณเล่นในบ้านเจอกับกรานาดา แล้วคุณแพ้คาบ้านซะงั้นครับ 1-2 แบบนี้มันไม่ควรเกิดขึ้น และที่ผ่านมานะครับ เกมที่ควรจะได้3คะแนนบ้าง กับทีมลุ้นแชมป์ด้วยกัน เพราะว่าอย่าลืมครับ ฟุตบอลลีกาสเปนมันนับ head to head คุณก็ทำอะไรไม่ได้ คุณมีแพ้ เรอัลมาดริดด้วย head to head คุณเป็นรองแบบนี้มันก็ไม่ใช่ละถ้าบอกว่าหมดยุคเนี่ย คงจะ พูดแบบนั้นไม่ได้ครับ แต่ ถ้าจะเป็นการพูดให้สวยที่สุดคือ ตอนนี้ บาร์ซ่าอยู่ในช่วงการถ่ายเลือด การสร้างทีมใหม่ขึ้นมา การรอเวลาที่ลิโอเนลเมสซี่นะครับจะจากลาแล้วจะมีใครสักคนไหม ที่จะเข้ามาทดแทนการจากไปของเขาได้อย่างเหมาะสมที่สุด เนี่ยมันเป็นรอยต่อที่สำคัญมากสำหรับทีมบาร์เซโลนามากๆครับ เพราะว่า ต้องมีสักวันครับที่เมสซี่จะไม่ได้เล่นให้กับบาร์ซ่าแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการย้ายออกหรือจะเป็นการแขวนสตั๊ดไปเลย มันต้องมีสักวันครับเมสซี่ไม่สามารถเล่นไปตลอดกาลแฟนบอลเจ้าบุทุ่มต้องรู้อยู่แล้วครับรู้อยู่แก่ใจว่าวันนั้นจะต้องมาถึง แต่จะเมื่อไหร่แต่ถึงตอนนี้มันใกล้เข้ามาแล้ว และที่สำคัญเลยนะครับมันยังหาคนที่จะเข้ามาเป็นตัวแทนที่เหมาะสมของเมสซี่ยังไม่ได้ ยังไม่เจอ เมสซี่ทุกวันนี้ก็เลยต้องเป็นเดอะแบกเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นคนกำหนดทิศทางของบาร์เซโลนาเป็นผู้มีอิทธิพลต่อความคิดแนวทางการเล่นของบาร์เซโลนาแบบเต็มตัวต่อให้ว่าเขาจะอยู่ในช่วงหัวตกโรยราอะไรแบบนี้แต่เขาก็พยายามประคับประคองทีม ไปให้มันได้ครับ แน่นอนครับสิ่งที่เราได้เห็นเนี่ย ก็คือบาร์ซ่าก็ยังมี pattern มีรูปแบบ ที่มันเป็นบาร์เซโลนาตัวจริงเสียงจริงอยู่แล้วครับ เพียงแต่ขุมกำลังชุดนี้ มันไม่ได้ peak เหมือนในช่วงที่พวกเขาแบบโอ้โห ครองความยิ่งใหญ่ในยุคของเป๊ปตอนนั้นมี MSN ถูกต้องไหมครับแดนกลางมีชาบีมีอิเนสตามีบุสเกต แต่เห็นไหมครับว่าตอนนี้บุสเกตก็ ยังต้องประคองมีเฟรงกี้เดยองมีดาวรุ่งขนาบข้างแบบนี้มันคือการถ่ายเลือดครับ มันยังไม่ใช่การหมดยุคครับถ้าหมดยุคนี่คือคุณต้องแบบสเปะสปะ ไร้ทิศทางไปเลยครับอยู่กลางตารางไปเลยอะไรแบบนี้แต่นี่คือการยังมีลุ้นแชมป์อยู่ครับมันคือ สิ่งหนึ่งที่ยังเป็นบาร์เซโลนาที่เราเคยรู้จักเพียงแต่ มันไม่เหมือนเดิมยังไม่ 100% ตรงนี้มันก็คืองานของโรนัลด์คูมันครับในการที่จะต้องพยายามประคับประคองประคบประหงมทีมให้มันเดินไปข้างหน้าให้ได้ คือแน่นอนครับฤดูกาลนี้ถ้าบาร์ซ่าไม่ได้แชมป์ลาลิกาสเปนแน่นอนครับคนที่ต้องรับผิดชอบคือโรนัลด์คูมัน มันคือความล้มเหลวครับเพราะว่าทีมอย่างบาร์เซโลนาเนี่ย มันไม่สามารถเว้นวรรคให้กับการมือเปล่าในลาลิกาสเปนได้เพราะคุณคือทีมใหญ่คุณต้องเป็นแชมป์เป็นแชมป์และเป็นแชมป์ แต่ในมุมที่เป็นข้อดีของโรนัลด์คูมันเนี่ยมันก็มีครับไม่ใช่ว่าไม่มี ถ้าพูดกันตรงๆเนี่ย โรนัลด์คูมันคุมทีมบาร์ซ่าตอนนี้ เขาเหมือนกับว่าเป็นผู้ให้กับบาร์เซโลนาเป็นผู้ที่กลับมาแล้วริเริ่มสร้างรากฐานวางโครงสร้างให้กับบาร์เซโลนาเพราะว่าเขารู้ไงครับว่าทีมกำลังอยู่ในช่วงผลัดใบครับต้องใช้เวลาในการสร้างทีม แต่สิ่งที่เขาได้นำเสนอแล้วก็มอบให้กับบาร์เซโลนาคือขุมกำลังรุ่นใหม่ ที่ลืมตาดูโลกในวงการนี้ แล้วกำลังเก็บเกี่ยวประสบการณ์เก็บเลเวลตัวเองเพื่อในอนาคตข้างหน้าไม่ว่าจะเป็นปีหน้า2ปีข้างหน้า3ปีข้างหน้าจะเข้ามาเป็นตัวหลักของทีมได้ รอเวลาในวันที่วันนั้นไม่มีเมสซี่อยู่ในทีมอ่ะดูอย่างเปดรี้เห็นไหม มีตรินเกา มีมินกิซ่าหรือว่าจะเป็นอันซูฟาติก่อนเจ็บไปเนี่ยมันคือขุมกำลังรุ่นใหม่ของบาร์เซโลนาเลยซึ่งคนกลุ่มนี้นะครับอายุยังน้อยด้อยประสบการณ์เวลาเจอกับสถานการณ์ที่กดดันยังเอาชนะไม่ได้ เพราะว่าคุณกระดูกยังไม่แข็งพอ กระดูกยังไม่ใหญ่พอมันต้องรอเวลาเท่านั้นครับสำหรับในการที่จะทำให้คนกลุ่มนี้เกิดความเขี้ยว และความเชี่ยวมากขึ้น ต้องรอเวลาอย่างเดียวครับผมถึงให้คติประจำใจแฟนบอลชาวบุญทุ่มไงครับว่าอยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้ รออีกสักระยะหนึ่งครับ ให้เด็กกลุ่มนี้มีความกลมกล่อม แล้วก็กลมกลืนกับส่วนต่างๆให้มันดีขึ้นกว่าเดิมครับแต่ถามว่าปีนี้เป็นปีที่ น่าหงุดหงิดสำหรับแฟนบาร์ซ่าหรือเปล่าหงุดหงิดแน่ๆครับเพราะว่าทีมพลาดโอกาสทองหลายต่อหลายครั้งเลยครับเกมที่ไม่ควรแพ้แต่คุณดันแพ้เกมไม่ควรเสมอแต่คุณดันเสมอแบบนี้มันรับไม่ได้แต่ถ้ามองให้มันเข้าใจครับผมเชื่อว่าทีมชุดนี้ยังมีอนาคตครับอีกสักปีหรือว่า2ปีจะกลับมาพีคได้แน่ๆครับแต่ไม่รู้นะครับว่าถึงตรงนั้นเนี่ยจะเป็นโรนัลด์คูมันอยู่กับทีมต่อหรือเปล่าเพราะว่าบางทีถ้าประธานสโมสรอาจจะเลือกมองอีกมุมหนึ่งก็ได้มุมที่ในเรื่องของความสำเร็จล้วนๆครับนั่นคือเรื่องของบาร์เซโลนาที่ผมนำเอามาฝากเป็นการแตกประเด็นจากในเกมที่พวกเขาพลาดมาในสิ่งที่แล้วมานะครับ ทีนี้มาพูดถึงกุนซือคนใหม่ของสเปอร์กันบ้างดีกว่านะครับใครเป็นแฟนสเปอร์ในนัดที่นี้ครับแสดงตัวมาด้วยครับแล้วก็อยากจะแสดงความคิดเห็นอะไรแชร์มุมมองอะไรส่งคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับตอนนี้สเปอร์ยังไม่สามารถเลือกเจ้านายคนใหม่ได้เลยที่จะเข้ามาคุมทีมแบบ ถาวรแทนที่ไรอันเมสันกุนซือขัดตาทัพอยู่ในเวลานี้ มีชื่อหลายต่อหลายคนนะครับที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาอยู่แถวแถวเล้าไก่ครับไม่ว่าจะเป็นยูเลียน นาสเกมันเคยถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งแต่ล่าสุดเขาก็ตัดสินใจไปคุมทีมบาเยิร์นไปแล้วมีเอริกเทนฮากนะครับที่ขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งอยู่ช่วงหนึ่งครับแต่ว่าเขาเองก็ตัดสินใจอยู่กับทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมต่อไปยังมีโรเจอร์ครับแต่ดูเหมือนว่าโรเจอร์จะโอเค happy กับโปรเจกต์ในการสร้างเลสเตอร์ให้ขึ้นไปอยู่อีกระดับสูงกว่าเดิมยังมีมาริโอซารีครับอดีตกุนซือของทางเชลซีมีซิโมเน่อินซากินะครับล่าสุดเลยกลายเป็นเต็งหนึ่งนะครับอินซากิก็เป็นกุนซือคนเก่งของทางลาซิโอมีสกอตต์พาร์เกอร์แกรมพอตเตอร์นูโนเอสปิโตซานโตของวูฟโรเบโตมาร์ติเนสทีมชาติเบลเยียมนะครับคูเลนโลเปเตกีราฟาเบนิเตสแม้กระทั่งอดีตตำนานของสเปอร์เองนั่นก็คือเจอร์เกนคลินส์มัน ชื่อเหล่านี้ได้โผล่มาและเป็นตัวเลือกหรือว่าแคนดิเดตของกุนซือคนใหม่ทางฝั่งสเปอร์นะครับมีหลากหลายชื่อครับที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นราฟาเบนิเตสเก๋ามีประสบการณ์นะครับเจอร์เกนคลินส์มันครับรู้วงในของทางสเปอร์อยู่แล้วแต่ก็ความกลัวก็คือ อาจจะเอาไปแล้วสำหรับฟุตบอลยุคนี้ก็ได้มาริโซ ซารีครับก็ดีเหมือนกันครับแต่ว่าสไตล์อาจจะขัดแย้งจาก character ส่วนตัวของสเปอร์หรือเปล่านะครับดังนั้นหลายคนเนี่ยไม่มีความน่าสนใจอยู่แล้วครับแต่ว่าถ้าถามผมนะฮะ ในฐานะที่ติดตามสเปอร์มานะครับหรือว่าจะเป็นการทำข่าวเกี่ยวกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมาเนี่ย คนที่น่าจะเข้ามาแล้วน่าจะได้ใจแฟนๆ แล้วก็ถูกจริตสเปคหรือว่า character ของสเปอร์มากที่สุด แล้วอาจจะทำให้สเปอร์ ก้าวขึ้นมาอยู่ในจุดที่สูงกว่าเดิมได้เนี่ย สำหรับผมนะผมมองไปที่มาเซโล บิเอลซา มาเซโล บิเอลซานะครับกุนซือมือเก๋าของทางลีดส์ยูไนเต็ดนี่แหละครับเป็นคนที่ผมรู้สึกได้ว่า เขาเหมาะสมที่สุดกับงานของสเปอร์งานที่จะต้องกอบกู้ชื่อเสียงศรัทธาของแฟนบอลกลับคืนมาและรวมไปถึงการทำให้สเปอร์เป็นทีมสเปอร์อย่างที่เรารู้จักครับสเปอร์ที่เราเคยรู้จักคือสเปอร์ที่เพียบไปด้วยความ entertain เป็นสเปอร์ที่เน้นเกมรุกเต็มตัวเป็นสเปอร์ที่เล่นมันเข้มข้นในเรื่องของการยิงประตูครับจะเสียเท่าไหร่แต่เชื่อว่ายิงประตูได้มากกว่าเสียสเปอร์เป็นแบบนี้มาสักพักใหญ่ๆแล้วครับแต่ว่ามาเสียศูนย์เลยในช่วงเวลาที่มูรินโญ่คุมทีมเพราะว่ามูรินโญ่ไม่ได้เป็นกุนซือในสไตล์แบบนั้นคนละเรื่องกับมาริโซ โปเชติโน่ คนสุดท้ายที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยนี่แหละเป็นสเปอร์ที่เรารู้จักแต่พอถัดจากเป็นมูรินโญ่ปุ๊บเข้าสู่ไรอันเมสันก็รู้ครับว่าสเปอร์ชอบที่จะเล่นแบบไหนเขาก็วางระบบแบบ 4-2-3-1 และใช้ผู้เล่นตัวรุกมากกว่าตัวรับในแผงมิดฟิลด์วันดีคืนดีเขายังใช้พวกตัวรุกไป5คนหรือว่า 4.5 อะไรแบบนี้ครับแต่ว่ามันคือสิ่งที่แฟนสเปอร์เนี่ยโอเคกับมันเพราะว่าตัวของสเปอร์คุณภาพต่างๆมันมีครบเลยครับแฮร์รี่เคนซนฮึงมินแกเรตเบลเดเลอาลีลูคัสมูราสตีเวนเบิร์กไวคือล้วนแล้วเป็นพวกบรรดาตัวรุกคุณภาพทั้งหมดเลยครับแต่สิ่งหนึ่งที่สเปอร์ต้องการที่สุดคือคนที่นั่งอยู่เก้าอี้ตัวนั้นคนที่เหมาะสมที่สุดคนที่ใช่ที่สุดตอนนี้สเปอร์ยังหาไม่ได้และทำไมมันต้องเป็นมาเซโล บิเอลซาครับ มาเซโล บิเอลซาครับเป็นกุนซือที่ เพียบด้วยบารมี คนนี้บารมีถึงมากครับ ใครต่อใครเนี่ยเคารพฮะ นอกจากบารมีถึงเรื่องแท็กติกเชี่ยวชาญและก็ช่ำชองเหลือเกิน ร้ายกาจในเรื่องของศาสตร์ลูกหนัง3เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เขาโดดเด่นมากครับ โดดเด่นถึงขนาดว่ากุนซือหลายๆคนในโลกนี้ให้ความเคารพในตัวเขาเป็นอย่างมากครับหนึ่งในนั้นคือเป๊ปกัวดิโอลาเลยครับ แม้ว่าเป๊ปจะเป็น the master of tactics นะฮะแต่เป๊ปก็ยังคงยกตำแหน่งนี้ให้กับปรมาจารย์ของเขานั่นคือมาเซโล บิเอลซาเลยบอกว่าไม่มีใครที่เก่งในเรื่องของแท็กติกศาสตร์ลูกหนังทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นฟุตบอลมากไปกว่ามาเซโล บิเอลซาแล้ว โปเชติโน่ชื่นชมแล้วก็ศรัทธาในตัวของเบลซ่าเหมือนกัน แล้วสเปอร์ต้องการสิ่งนี้ สเปอร์ต้องการอะไรแบบนี้ครับกุนซือที่เพียบด้วยบารมี เก่งเรื่องของแท็กติก เล่นเกมรุกเต็มตัวเห็นไหมครับเบียลซ่าสร้างลีดส์ให้เล่นเกมรุกมันสะเดาเร้าใจขนาดไหนครับ แต่โอเคครับพวกเขาอาจจะถอยหลังไม่เป็นแต่นั่นคือสไตล์ที่มันชัดมันใช่ถ้าเข้ามาในสเปอร์แล้วถ้าเล่นแบบนั้นเล่นได้ครับแต่อย่างน้อยครับด้วยคุณภาพตัวนักเตะเนี่ยของสเปอร์มันดูดีกว่าลีดส์ไง แต่สิ่งหนึ่งครับ ที่ผมรู้สึกได้ว่าสเปอร์ต้องการเบียลซ่าเลยก็คือเรื่องของหัวใจครับบอลของเบียลซ่าเป็นบอลที่ไม่กลัวใคร ต่อให้ว่าคุณจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่เขาไม่กลัวฮะ เป็นบอลที่สู้สุดใจขาดดิ้นครับและเล่นในทิศทางตัวเองไม่ทรยศตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองสูงสุดทากันในทีมซึ่งกันและกันครับเบียลซ่าสร้างลีดส์เป็นแบบนั้นอย่างที่ผมบอกไปครับพวกเขาไม่กลัวผลงานของลีดส์ที่เอลแลนด์โรดบ้านของตัวเองเนี่ยมันคือเครื่องตอกย้ำนะครับว่าพวกเขาไม่กลัวใคร ทีมในกลุ่ม Big Six ครับ กลุ่ม Big Six มีอะไรบ้างครับแมนยูซิตี้อาร์เซนอลเชลซีสเปอร์ลิเวอร์พูลไม่มีทีมไหนเลยนะครับที่สามารถบุกไปเอาชนะลีดส์ถึงถิ่นของยุงทองได้เลยมีเพียงแค่สเปอร์รายเดียวเท่านั้นนะครับที่พวกเขาพ่ายแพ้แมนซิตี้ก็ยังชนะไม่ได้ครับลิเวอร์พูลชนะไม่ได้แมนยูก็เสมอครับเชลซีก็เสมอแถมมีหลายเกมเสมอแบบ clean sheet ด้วยนะครับ และที่น่าสนใจลีดส์ก็ยังเป็นทีมที่สามารถบุกไปเอาชนะแมนซิตี้ถึงเอติฮัดสเตเดียมได้นะครับทั้งที่เหลือผู้เล่น10 คนมากกว่า 45 นาที นี่คือความไม่กลัวครับแต่ในขณะเดียวกันครับสเปอร์เป็นทีมที่ใจเปราะบางครับเวลาที่โดนนำไปแล้วหรือว่าเจอสถานการณ์ที่คับขันจริงๆเนี่ยสเปอร์มักจะใจฝ่อตรงนี้มันต้องการใครสักคนหนึ่งที่ เข้ามาเป็นผู้นำครับ แล้วก็ปลูกฝังสร้าง mindset ว่า เองไม่ต้องกลัวใครครับสู้ให้เต็มที่แล้วเชื่อว่าผลลัพธ์มันจะดีเองเบียลซ่าเป็นแบบนั้นเพียงแต่ว่าปัญหาของเบียลซ่า ก็คือว่าอาจจะเข้ากับคนอย่างดานิเอล เลวีขาใหญ่ของสเปอร์ไม่ได้ เลวีเองก็มีอีโก้มักจะล้วงลูกมักจะมีปัญหากับกุนซือถ้าเบียลซ่าต้องทำงานภายใต้สถานการณ์แบบนั้นบอกเลยอยู่กันไม่ยืดแน่นอนแต่ถามว่า ด้วยเนื้องานในสนามแท็กติกต่างๆการจัดการภายในทีมต่างๆเนี่ยเบียลซ่าคือที่สุดอยู่แล้วครับ แล้วมันตรงสเปคที่สเปอร์ต้องการด้วยครับดังนั้นนี่คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจ แม้ว่าลึกๆแล้วไม่ได้มีอีกหนึ่งคนที่ผมมองว่าน่าจะเหมาะ ก็คือ คาร์โล แอนเชลติ แต่อันเช่ยังต้องอยู่กับเอเวอร์ตันต่อนะครับนั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะที่อยู่รับฟังกันอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เหมือนเช่นเคยนะครับใครที่ไม่เคยกด subscribe กระดิ่งให้กับช่องทางนี้ยังไงรบกวนกันด้วยนะครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ